โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท บีจีไอ เซินเจิ้น จำกัด และบริษัท แบงคอกจีโนมิกส์อินโนเวชั่น จำกัด เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการแพทย์จีโนมิกส์ จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีจีโนมิกส์ประกอบกับค่าใช้จ่ายในการถอดรหัสพันธุกรรมที่ถูกลงอย่างมากในปัจจุบัน ทำให้จีโนมิกส์ถูกนำมาประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและให้การรักษาที่ตรงจุด ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ ความรู้ทางด้านจีโนมิกส์เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยการโรครักษา เพื่อพัฒนายาแบบมุ่งเป้าในการคิดหาเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการคัดเลือกยา การออกแบบการรักษา หรือการเฝ้าระวังความรุนแรงของโรค ทั้งนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในฐานะผู้นำด้านการบริบาลสุขภาพระดับโลก และผู้นำด้านการแพทย์จีโนมิกส์ในประเทศไทย เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้เรื่องการแพทย์จีโนมิกส์ จึงได้ร่วมมือกับบริษัท บีจีไอ เซินเจิ้น จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำจีโนมิกส์ของประเทศจีน ที่มีสำนักงานใหญ่ในเขตหยานเทียน เมืองเซินเจิ้น และบริษัท แบงคอกจีโนมิกส์อินโนเวชั่น จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ บีจีไอ กรุ๊ป เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์ จารุกิตติพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ กล่าวว่า โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มุ่งมั่นในการพัฒนาการดูแลรักษาภายใต้มาตรฐานสูงสุดมาโดยตลอด โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยและมีงานวิจัยรองรับเข้ามาปรับใช้ให้เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาให้ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ป่วย ความร่วมมือกับ บี จี ไอ Group ซึ่งเป็นผู้นำด้านโลกวัฒนาการประยุกต์ใช้จีโนมิกส์ ถือเป็นข้อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของบำรุงราษฎร์ในการแสวงหาเทคโนโลยีที่เอื้อประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ดอกเตอร์หวังเจียน ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริหารเจ้าหน้าที่กลุ่ม บี จี ไอ กรุ๊ป กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาและงานวิจัยให้แก่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์